สำหรับวันนี้เป็นวันพระ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของบรรดาพุทธบริษัท คำว่าวันพระแปลว่าเป็นวันที่สร้างความประเสริฐพระนี่แปลว่าประเสริฐ คือสร้างความ นี่วันนี้เราก็มาทบทวนกำลังจิตของเราดีกว่า ว่าจิตแห่งความเป็นพระพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าควรจะตัดสังโยชน์10 ประการได้ เป็นที่สุด นี่อย่างน้อยก็ควรจะตัดสังโยชน์3 ประการให้ได้ ถ้าหากว่าเราตัดสังโยชน์3 ประการไม่ได้ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีคติไม่แน่นอน ก็เลยเรียกว่าไม่ใช่พระ ยังเป็นสมมติสงฆ์ ยังเป็นสมมติสาวก ยังไม่ได้สาวกแท้สาวกก็แปลว่าผู้รับฟัง คือได้แต่ฟังอย่างเดียวไม่ได้คิดและไม่ได้จำไม่ได้ปฏิบัติตาม ถ้าสมมติสงฆ์ก็หมายความว่าเป็นผู้อยู่ในกลุ่ม ยังไม่ใช่ นี่เป็นว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเรียกเราว่าพระได้ก็อย่างเลวที่สุดละสังโยชน์ได้3 ประการ วันนี้เรามาทบทวนกำลังใจของเรา ว่าผลแห่งการปฏิบัตินั้นทำอะไรได้แน่นอนบ้าง ผลแห่งการปฏิบัตินั้นทำอะไรได้แน่นอนบ้าง สังโยชน์3 รายสังโยชน์10 รายการคือ1สกายทิฏฐิ มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่สัญญา เมื่อคืนนี้เราพูดกันเรื่องสัญญาวันนี้เราพูดกันด้วยปัญญา มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจิตเราไม่เกาะในร่างกาย ถือว่าร่างกายมีสภาวะเกิดขึ้นใน แล้วเสื่อมไปเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด มันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยชั่วคราว เราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา และเราก็ไม่เสียใจไม่ดีใจเมื่อความสวยสดงดงามความเปล่งปลั่งมันปรากฏ เราจะไม่เสียใจเมื่อการทรุดโทรมของร่างกายเข้ามาถึง เราจะไม่มีความอาลัยเมื่อร่างกายมันจะต้องตาย อารมณ์อย่างนี้มีกับท่านแล้วหรือยัง อารมณ์อย่างนี้มีกับท่านแล้วหรือยัง ถ้ายังมี ถ้ายังไม่มีก็ลองถอยหลังไปนิดอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ถ้ายังไม่มีถอยหลังลงไปอีกหน่อยให้มันเบาไปกว่านั้นมันเบาไปกว่านั้น ว่าเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราจะต้องตาย เรามีความไม่ประมาทในชีวิต ทุกขณะจิตทุกวันทุกเวลาคิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง หาเวลาแน่นอนไม่ได้ยังไงไงเราก็ตายแน่ อารมณ์อย่างนี้มีกับท่านบ้างหรือเปล่า ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีเราก็จะรู้ได้ ว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้สำรวมทั้งกายทั้งวาจาและใจ สร้างความเป็นโทษให้แก่บุคคลอื่น สำรวมวาจาไม่ใช้วาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจของบุคคลอื่น สำรวมใจคือใจน้อมอยู่ในกุศลตลอดเวลา ไม่เป็นอาการของบุคคลที่เห็นว่าร่างกายอยู่ไม่เป็นอาการของบุคคลที่เห็นว่าร่างกายของเราจะต้องตายไม่มีความประมาทในชีวิตทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้ว่าการตายมันมีทางเป็นสองทางด้วยกัน คือทางของความทุกข์และทางความสุข นี่คนที่มีความรู้สึกตัวว่าจะตายเนี่ยคนที่มีความรู้สึกตัวว่าจะตายเนี่ยเขาเลือกหาทางของความสุขไม่ใช่ทางของความทุกข์ จึงได้พยายามสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจให้อยู่ในขอบเขตของความดีคำว่าสำรวมนี่แปลว่าระวัง ระวังไม่ให้กายมันชั่ว ระวังไม่ให้วาจามันชั่ว ระวังไม่ให้จิตมันชั่ว นี่เป็นลักษณะของบุคคลที่คิดว่ารู้ตัวเราจะตายมีความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทตรงไหนไม่ประมาทตนยอมรับนับถือคือไม่คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าคำสั่งก็หมายถึงพระวินัยหรือว่าศีล เราเป็นผู้ไม่บกพร่องในศีล วินัยทุกข้อนะจะใช้คำว่าไอ้ข้อนี้เล็กน้อยละไอ้ข้อนี้เล็กน้อยละเมิดไม่เป็นไรอย่าไปคิดอย่างนั้น ทุกข้อของพระวินัยถ้าเราละเมิดลงนรกด้วยกันทั้งนั้นหมด เป็นไว้แต่จะลงเบาจะลงหนักเท่านั้นขั้นอบัติปาณาติบาต เราก็ไปอเวจีได้ ทองเป็นต้นจะไว้พูดกันในเรื่องของวินัย และจะหาตัวอย่างมาให้ฟัง ว่าแค่วาจาเสียเนี่ยเราไปเวจีได้สบายไปแล้วขึ้นมาเป็นปลากับตายจากปลาไปเวจีใหม่ นี่เป็นอันว่าวินัยก็คือปลาไปเวจีใหม่ นี่เป็นอันว่าวินัยก็คือศีล ศีลก็คือวินัย นี่เป็นคำสั่ง ไม่สงสัยในคำสั่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าคำสั่งมีความสำคัญ ถ้าเราตามนั้นจะชื่อว่าเข้าถึงผิวของความดีในพระพุทธศาสนา แล้วก็ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนหมายถึงธรรมะปฏิบัติ เราพยายามสร้างอธิจิตสิกขาทำจิตให้เข้าถึงฌานอธิจิตสิกขาทำจิตให้เข้าถึงฌานสมาบัติปลดเปลื้องนิวรณ์5ประการได้ ทำฌานสมาบัติให้เกิด นี่เรียกว่าพยายามปฏิบัติตามคำสอน นี่เป็นตัวต้นนะ และหลังจากนับถือความดีในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เข้าถึงศีลปตปรามาส คือไม่โลภคลำศีลรักษาศีลด้วยจิตบริสุทธิ์ มีศีลเป็นสมุจเฉท คำเฉทคือว่ารักษาศีลแน่วแน่ยิ่งกว่าชีวิต ถึงแม้ว่าตัวเราจะพึงตายก็ยอมตายดีกว่าจะยอมให้ศีลขาด นี่หมายถึงว่าทำให้ศีลขาดโดยเจตนาที่จะหักล้างผลาญชีวิตของบุคคลอื่นโดยเจตนาคือประสงค์ร้าย ถ้าเป็นการบังเอิญและพลั้งเผลอขาดเจตนาอันนี้ไม่ถือว่าขาดในข้อนี้ หมายความเดินไปในที่สูง คนเดินมาข้างล่างไม่เห็นทำของหนักๆตกลงมาถูกคนข้างล่างตาย อย่างนี้ไม่ถือว่าศีลขาดในล่างตาย อย่างนี้ไม่ถือว่าศีลขาดในข้อนี้เพราะขาดเจตนาเพราะเราไม่เห็น ข้อนี้ถือเจตนาสำหรับศีลนี่เขาจึงถือเจตนาเป็นสำคัญสำหรับฆราวาส สำหรับพระบางสิกขาบทมีเจตนาบางสิกขาบทไม่มีเจตนาไม่มีเจตนา เป็นอันว่าเราพยายามบรรเทาสัญญชน์สามประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าบรรเทาก็ได้แก่สกายทิฏฐิ ตัวต้นเอาแค่เบาๆมีความรู้สึกตัวเสมอว่าเราจะตาย เมื่อจะตายเราก็ไม่ประมาทในชีวิต ใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ไม่ใช่สัญญานะปัญญา พิจารณารู้ตามความเป็นจริง ว่าทำดีได้ผลดีคือความสุขใจทำชั่วได้รับผลชั่วคือความทุกข์ใจ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเราไม่ทำสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญเราทำพอใจในความดี เรามีศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน นี่แปลกายของสังโยชน์สำหรับพระโสดาบันนี่ต้องพูดเป็นสองทาง อารมณ์ของพระโสดาบันที่เข้าถึงแล้วอารมณ์ที่ทรงจริงๆคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์ อย่าลืมนะว่าเราต้องไม่นึกไม่ลืมความตาย กิเลสทั้งหลายยังอยู่ครบถ้วน ราคะโทสะโมหะยังมีแต่ว่าไม่ละเมิดศีล ละเมิดศีล นี่แปลการของพระโสดาบันมันรักเหมือนกันแต่มันพูดไม่ได้ แสดงทางการไม่ได้นี่รักระหว่างเพศ อยากจะรวยเหมือนกันแต่ไม่โกงเขาได้ด้วยความสุจริตก็เอา มันโกรธละเมิดศีล ยังรักในความสวยสดงดงามแต่ไม่ลืมความตาย คิดว่าสวยเท่าไรก็ตามมันก็ตายแต่ก็ยังชอบสวยอยู่นี่เป็นอาการของพระโสดาบัน ตอนนี้สำหรับมาท่านพระสกิทาคามีก็มีสกิทาคามีก็มีอารมณ์เสมอกัน แต่ว่าสกิทาคามีนี่มีสมาธิสูงขึ้นพระโสดาบันท่านกล่าวว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย ถ้าพูดตามภาษาพระผู้ใหญ่ที่เรียกว่าของเด็กเล่น ธรรมดาไม่มีอะไรสำคัญ ถ้าว่ามีกำลังสมาธิเล็กน้อยคือมีกำลังสมาธิแค่ปฐมฌานก็เป็นพระโสดาบันได้ กำลังไม่ใหญ่ ปัญญาก็เล็กน้อยก็ยังรักชาวบ้านเขาอยู่นี่มันจะมีปัญญามากยังไง ญามากยังไง แต่รักอยู่ในขอบเขตของศีลไม่ละเมิดศีล ยังอยากรวยแต่ว่าไม่ละเมิดศีล ยังโกรธแต่ไม่ละเมิดศีล ยังหลงแต่ไม่ลืมความตาย ทีนี้มาพระสกิทาคามี ท่านบอกว่าบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง พระสกิทาคามีจะบรรเทาได้ยังไง นี่เราก็หันไปดูกำลังใจของพระโสดาบันก่อน คนที่เข้าถึงความพระโสดาบันก่อน คนที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันนี่ดูไม่ยาก เราจะเห็นว่ามีความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยจริงๆแต่อย่าลืมนะ พระโสดาบันสมัยพระพุทธเจ้าท่านยอมรับนับถือแต่พระดีเท่านี้กาอุบาสก ท่านขับสุธรรมเถรออกจากบ้านทันที แสดงการไม่ดีปรากฏผิดธรรมผิดวินัย อย่างพระนางวิสาขามหาอุบาสิกาขับพระแก่สององค์ออกจากบ้านไม่ใส่บาตรไม่กินที่มานินทาพระพุทธเจ้าให้ฟังบาตรไม่กินที่มานินทาพระพุทธเจ้าให้ฟัง นี่เป็นอันว่าจะนึกว่าพระโสดาบันให้เราโกนหัวห่มผ้าเหลืองเขาจะไหวมันไม่แน่เขาเป็นพระ ถ้าเรายังเป็นเปรตอยู่นี่เขาไม่ไหว นี่มาอารมณ์ของพระสกิทาพระโสดาบันเราจะสังเกตได้อีกอันหนึ่งก็คือพอใจในการบริจาคทานมีจิตสงเคราะห์ มีใจชื่นบานในโอกาสที่เราได้ให้ทาน นี่เป็นการพิสูจน์ที่เห็นได้จากพระโสดาบันสมัยพระพุทธเจ้าทุกท่าน เป็นผู้หนักอยู่ในทานมีจิตน้อมเจ้าทุกท่าน เป็นผู้หนักอยู่ในทานมีจิตน้อมบริการสงเคราะห์เพราะมีพรหมวิหารสี่ประจำใจ นี่มาดูพระสกิทาคามีท่านบอกบรรเทาความโลภจะได้ ก็เพราะว่าเมื่อจิตเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้วมีพรหมวิหารสี่ไอ้ตัวให้ทานมันตัวตัดความโลภนี่เป็นจริยาการตัดความโลภ เมื่อความการตัดความโลภในการให้ตัวเริ่มมีความอิ่มตัวขึ้นมาบ้างก็เป็นพระสกิทาคามี สำหรับความโกรธของพระสกิทาคามีนอกจากจะมีพระพรหมวิหารสี่ เพียงเครื่องคุมจิตแล้วก็มีอภัยทาน พระอนาคามีก็ยังมีความโกรธพระโสดาบันโกรธยังขังโกรธไว้ได้นาน แต่พระสกิทาคามีนี่โกรธเหมือนกัน แต่มีอารมณ์จิตให้อภัย ในน้อยยังมีเวลา มันแค่เบาบางไม่ใช่หมดพอมีความรู้สึกถอยหลังไว้ได้บอกเราจะไปโทษไปโกรธเขาทำไม ไอ้คนที่ทำให้เราโกรธไม่ชอบใจนี่มันคนบ้าไม่ใช่คนดีเพราะบ้าในกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม เราไม่ถือกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม เราไม่ถือคนบ้าแล้วไม่ว่าคนเมามันจะด่ามันจะว่ามันจะนินทาก็ช่างหัวมัน เราไม่ได้เจ็บไม่ได้แสบไม่ได้เดือดร้อนอะไรทั้งหมด ผลที่สุดใจก็สลดตัดจากอารมณ์ที่เรียกว่าพยาบาทเสียได้ความสุข แต่ก็ยังมีอารมณ์ต่อสู้อยู่บรรเทาความหลง ตอนนี้เราก็มุ่งไปดูสกายทิฏฐิ นอกจากจะเห็นว่าร่างกายมันต้องตายแล้ว มีความรู้สึกจับจิต โดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าโดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายนี้เขาสร้างโดยอะไร นี่เขาสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ถ้ามันสะอาดแล้วสกปรก มันก็สกปรก มันสกปรกแล้วมันทรงตัวอยู่ไหม ทรงตัวนั้นมันแก่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันมันเป็นเหตุนำมาเป็นความทุกข์ไม่สุดมันก็ตาย บรรเทาอาการความหลงในร่างกายเส้นได้ด้วยอาศัยสกายทิฏฐิเป็นสำคัญและสุปกรรมฐานเป็นสำคัญแต่ก็ยังไม่หนักนัก เราจากการวันนะหลงก็ต้องยังติดอยู่ พอรู้ตัวแต่งไปเท่าไหร่มันก็แค่นั้นที่จะแต่งกันไปบ้างก็กันความเก้อเขิน กันสังคมเขาเกิดความรังเกียจเท่านั้น ทำไปเพื่อเหมาะสมกับสังคมนี่เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามี สองพระนี่สองพระหนึ่งพระโสดาสองสกิทาคา ลองวัดจิตของท่านดูที่ไปได้หรือยัง อยู่ตรงไหนบ้างว่ากันต่อไปอีกนิด พอถึงพระอนาคามีอันนี้องค์สมเด็จพระชินสีนาคามีอันนี้องค์สมเด็จพระชินสีกล่าวว่าไปอธิจิตแล้ว อธิจิตตอนนี้ต้องมีอารมณ์เข้มแข็งจริงๆ ในเรื่องการทรงฌาน แข็งตรงไหนถามว่าแข็งทุกวันทุกเวลามาบอกก็ต้องตอบไม่แน่ มันแข็งอีตอนที่เข้าโจมตีกับกามฉันทะกับปฏิฆะสองอย่าง ดีไม่ดีมันเข้มแข็งจริงๆเป็น 3-4 นาทีตัดกิเลสสองประการได้ คือพิจารณาในอสุภสัญญาในสุภกรรมฐานกับกายขันกับกายคตานุสติ จึงเกิดมีอารมณ์ทรงตัวเป็นนิพพิทาญาณเห็นร่างกายคนและสัตว์มีสภาพเหมือนศพ มีความรังเกียจตัวเราก็น่าเกลียดตัวชาวบ้านก็น่าเกลียดตัวสัตว์ก็น่าเกลียดพระสกปรกโสโครกหมด ไม่พร้อมกันนั้นกำลังใหญ่ของสกายทิฏฐิก็ปรากฏขึ้นมาในจิต ไอ้ร่างกายนี่ไม่ใช่สกปรกเปล่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ย เราอาศัยมันอยู่ชั่วคราวไม่ช้ามันพังเราก็ไป อารมณ์ใจเลยนึกว่าโอ้อันนี้เราจะไปโง่อารมณ์ใจเลยนึกว่าโอ้อันนี้เราจะไปโง่ ไปรักในระหว่างเพศนี่ไม่มีประโยชน์ไปของสกปรกโสโครกเข้ามาประคับประคอง แล้วก็มาสร้างความทุกข์เพิ่มเติมจากกำลังจิต ทำจิตใจให้เราให้แนบสนิทกับความชั่วเนี่ยไม่เอาแล้ว อารมณ์ขาดเด็ดจากกามฉันทะ หมดความรู้สึกในเพศ เรื่องของเพศตัดยกยอดกันไปไม่มีเป็นผู้มีอสุจิตอันแห้งแล้ว อารมณ์รู้สึกในการสัมผัสระหว่างเพศว่าน่ารักน่าชมน่าพิสมัยไม่มีหมด แล้วก็มีอารมณ์เข้มแข็งเข้ามาตัด โกรธความโกรธกับความพยาบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ปฏิฆะที่มาเข้ามากระทบใจที่เราไม่ชอบใจ ตัดเส้นได้ด้วยกำลังของพรหมวิหารได้ด้วยกำลังของพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ตามที่ศึกษามา ใช้พระกสิณสี่หรือว่าพรหมวิหารสี่ที่ศึกษามาเข้าประหัตประหารกำลังใจให้จิต ตัดความโกรธเรียกว่ากดความโกรธให้จมลงไป แล้วตัดเส้นได้ด้วยกำลังสัตว์ เห็นว่าความโกรธนี่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ที่เราโกรธก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นตัวนำตัณหามันตัวเลวผู้อยาก จะดีกว่าเขาอยากจะเด่นกว่าเขาอยากจะประเสริฐกว่าเขาอยากจะชนะเขา ตัวอยากตัวนี้มันเป็นไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เป็นเหตุปัจจัยเกิดมานะถือตัวถือตน คนเรามันก็แค่คนสัตว์มันก็แค่สัตว์สัตว์กับคนมันก็เหมือนกัน เพราะมีความเกิดขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงมีความตายเหมือนกันเพื่อเกิดแก่เจ็บตาย วางอารมณ์เส้นได้ว่าเลิกโกรธก็ดีกว่าไอ้คนเราไม่ต้องไปฆ่าหรอกมันก็ตายทุกคน ไม่ต้องไปคิดประทุษร้ายประหัตประหารเขาก็ทุกข์อยู่แล้ว เราแค่ใจของเรายังคุมไม่ไหวยังมีทุกข์จะแบกไปทุกข์เข้าไปยุ่งคนอื่นมันก็ทุกข์กันใหญ่ อีกรายการหนึ่งการโกรธ อีกรายการหนึ่งการโกรธก็โกรธที่ร่างกายไม่ได้โกรธที่ใจ เราไปคิดประทุษร้ายแล้วก็ประทุษร้ายที่ร่างกายไม่ได้คิดประทุษร้ายใจ เนื้อแท้ที่ทำให้เราไม่ชอบใจก็คือใจของคนนั้นไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายมีสภาพเป็นหุ่นเท่านั้นจิต นี่ถ้าเราโกรธเราทำร้ายเราทำผิดแล้วก็เลิกโกรธให้อภัย พระอนาคามีนี่ไม่มีการให้อภัย พระสกิทาคามีมีอาการให้อภัย พระนาคามีนี่เฉยๆใจสบาย คือว่ามาก็ชมก็ชมหัวต่อ จะนินทาว่าร้ายก็นินทาหัวต่อไม่มีความรู้สึกสะเทือนหมดจริงๆหมดความรู้สึกทั้งความรักในเพศคือมีน้ำอสุจิแห้งแล้วด้วย หมดความโกรธไม่มีความเยื่อใย ในสภาวะในการนินทาและสรรเสริญ นี่ว่าแค่อนาคามีก็พอ พอแล้วมันเหลือกำลังของท่านก็ไม่รู้ ความจริงมันก็ไม่ยาก ถ้าเรารักซิจริงๆไอ้ตำราที่ครบถ้วนมันมีที่วัดเรา เสียงที่ครบถ้วนมันมีที่วัดเรา วัดเราในแต่ยิงกันแค่วันละหลายเวลา ตำราก็มีไว้สำหรับดูเสียงก็มีไว้สำหรับฟัง แต่ว่าเราสามารถชำระความชั่วของจิตได้หรือยัง ได้แค่ไหน พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี เราได้จุดไหนบ้าง ถ้าเราจะมองไปในสมัยพระพุทธเจ้าและสมัยหลังพระพุทธเจ้าก็มีหลายท่าน แค่ฟังเทศจบเดียวยังมีหลายท่าน แค่ฟังเทศจบเดียวอย่างอาเจลกอาจารย์ของ ท่านอโศกมหาราช ท่านนองตนขนาดหนักถือว่าพระราชาโปรดปราน เมื่อเจอพระอรหันต์ทักว่ายังไงถ้าอายตนะท่านลืมอายตนะเสียแล้วเลย เมื่อพระองค์นั้นเทศอายตนะอายตนะก็ได้หูตาจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปจมูกสูดกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้นโผฏฐัพพะนี่ ไม่หูฟังเสียง เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันไม่เป็นเรื่องไอ้หูที่ฟังได้เสียงที่ผ่านมามันก็พังหมดด้วยกันทั้งคู่ และไอ้รูปที่เห็นด้วยตาและลูกตาของเราก็ตามไอ้รูปเราก็พังลูกตาของเรามันก็พังไม่มีความหมาย ไม่มีรูปใดๆจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่มีลูกตาตรงไหนที่มันจะดีก็เห็นไม่มีความสำคัญ เพียงเท่าเทศเรื่องอายตนะนิดหน่อยเท่านั้นท่านก็เป็นพระโสดาบัน นั่นเขาฟังกันสักครั้งเดียวของเรามีครบหมด ถ้าอยากจะทราบว่าจิตของท่านหลายเอาอะไรไปได้บ้างในขณะที่เรามีเวลาจะฟังหลายเอาอะไรไปได้บ้างในขณะที่เรามีเวลาจะฟังก็ได้ฟังก็ฟังถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือหนังสือก็มีอ่าน มันก็อาวุธที่ว่าตำรับตำราของเราครบถ้วนทุกประการอุปกรณ์ในการที่จะทำจิตเข้าถึงพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ แต่ เวลานี้เราเรื่องอะไรกันได้บ้างนี่ลองวัดใจของท่านดู แต่ยังระวังให้ดีนะ บางท่าน คิดว่าทำดีแต่เป็นชนชั่วนะ อารมณ์จิตของท่าน บางท่าน ถ้าบางท่านนะควรจะคิดว่าทุกท่านเสียเลยดีกว่า เราควรจะฟังแล้วคิดว่าตัวเราเองนั่นแหละ บางทีท่านคิดว่าที่ทำนั้นมันดีแต่มันชนชั่ว แต่บางทีที่พูดไปเราคิดว่าพูดดีให้คิดชั่ว พูดชั่วและทำชั่วมันมีผลดีไม่ได้ ก็จงใช้อารมณ์ใจว่าอัตนาโจทยตานาจงเตือนตนในตนเองไว้เสมอเกาะตำราไว้สิ เกาะตำรานั้นไม่ใช่ใช้สัญญาเป็นเครื่องจำอย่างเดียวถ้าตำรานั้นไม่ใช่ใช้สัญญาเป็นเครื่องจำอย่างเดียวถ้าใช้สัญญาเป็นเครื่องจำอย่างเดียวนั้นไม่พ้นอเวจี เพราะมันกลายเป็นมานะทิฏฐิ ต้องใช้ปัญญาจะใช้แต่สัญญาสัญญาจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ตัดให้ได้ด้วย ตัดอารมณ์เขาถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ตำราเขาเขียนไว้ มันง่ายแล้ว ไม่ใช่จะมันนั่งจำมันนั่งจดแล้วก็นั่งจำนั่งฟังแล้วก็นั่งจำจำเอาไปพูดกันไปคุยกัน นั่นมันเป็นหนทางแห่งนรกไม่ใช่หนทางแห่งสวรรค์ผ่าน เราจำด้วยสัญญาเป็นสติสัมปชัญญะเมื่อสติสัมปชัญญะคุมตำราจำตำราได้ก็ต้องมาคุมอารมณ์ด้วย เอาสติสัมปชัญญะเข้ามาคุมอารมณ์ให้มันทรงอยู่ตามนั้น เมื่อมีแต่สติสัมปชัญญะอย่างเดียวนี่มันก็ใช้นาดไป ไม่ใช่จะมานั่งมองดูกิเลสมองไปมองมาได้เชื่องในกิเลสเป็นเพื่อนกับกิเลสเสีย ปฏิบัติตามกิเลสเสียมสองทุกประการก็ไปอบายภูมิกันไม่มีความหมายในการเจริญพระกรรมฐาน เราต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกาย เราต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาได้พิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณ